แน่นอนที่สุดครับสภาพอากาศและฝนฟ้าคะนองแบบนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็ได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือตัวย่อปภนี่แหละครับไปติดตามสภาวะอากาศอย่างใกล้ชิดพร้อมกำชับให้มีการจัดทีมปฏิบัติการพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าเผชิญเหตุกันต่อไปและก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับนอกจากนั้นแล้วยังได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอต่างๆรวมถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นไปเร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแล้วก็ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารต่างๆจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับโดยขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางราชการอย่างเคร่งครัดกันด้วยยังไงก็ตามแต่เรื่องของข่าวสารย้ำกันหน่อยว่าให้ติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ของหน่วยงานอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาสทนชอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่าไปติดตามเสพทางโซเชียลมีเดียที่ไม่มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ